ชอบตรงมีเสียงนกเขาร้อง ฟังดูแล้วมัน มันแบบสบายสบายชิลๆ มันอากาศแบบสบายสบายด้วย ไม่ร้อนมากนะคะ ที่นี่สุราษฎร์ธานีตลาดน้ำประชารัฐ บางใบไม้ รอขึ้นเรือนะคะ ไปเดินในตลาดกันว่ามีอะไรขายบ้าง
ตลาดน้ำบางใบไม้นะคะ เป็นตลาด น้ำแล้วก็ นั่งเรือชมอุโมงค์ต้นจากนะคะ บรรยากาศภายในตลาดนะคะ เป็นคลองน้ำ
บาร์บีคิวไหมครับ
บาร์บีคิว น้ำพริก น้ำพริกกะปิ
เคยเจียนครับ
ฮะ
เคยเจียนครับ
เคยเจี้ยน เหมือนน้ำพริกกะปิไหมคะ
อ่าไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือนเหรอ
ใช่ครับ
มันเป็นรสชาติยังไงหวาน
พี่ชิมชิมได้เลยพี่ชิมไม่รู้รสชาติ
ชิมได้ กระปุกเท่าไหร่คะ
อ่ามียี่สิบห้าสิบหนึ่งร้อยพี่
อ่ากระปุกเล็กยี่สิบ ชิม เคยเจี้ยน
ชิมให้รู้รสชาติ
กะปิด้วย อืม
ด้านนี้เลยครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
ข้าวเหนียว เป็น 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 เป็นไส้ไหมคะ หรือว่ามีเฉพาะข้าวเหนียว เป็นแบบนี้ อ๋อ จิ้มน้ำหวานกิน กุ้งแห้ง
กุ้งแห้งร้อยหนึ่งค่ะ เนื้อล้วนๆ
เมี่ยงเหรอคะ
เมี่ยงคำจ้า
นี่เป็นเมี่ยงคำนะคะ คุณยายทำ
เป็นชุดก็มีนะคะ ชุดละห้าสิบจ้า
ค่ะ
น้ำใจที่เป็นใจ
รอบรอบ
มีความสุขนะครับผม
ตลาดเป็นคลองน้ำนะคะ
เธอร้องไห้ เธอร้องโอ เหลือชื่นชมทันใดในชีวิต เมื่อเดินลงทางไม่ถูกลงผิด
ตรงนี้เป็นคลอง ต้นจากนะคะ
โอ้ชีวิตลิขิต สวรรค์ ทางถูกนั้น
สื่อมวลชน
ต่อไปก็ไปลงเรือกันค่ะ เรือก็จะเป็นเรือแจวแบบนี้นะคะ มีคุณป้าเป็นคนพายให้นะคะ คนละ ยี่สิบ บาท นั่งได้ ห้า คน แต่ถ้าเราอยากเหมาลำก็คือ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ระหว่างพายไปก็จะมีต้นจากสองข้างทางเลยค่ะ อากาศไม่ร้อนนะคะ ระหว่างนั่งเรืออากาศสบายๆ แต่ถ้ามันมีแดดหน่อยก็จะมีหมวกให้ใส่นะคะ นั่งบนเรือก็จะมีวิวสองข้างทางให้ดูนะคะ ก็จะเป็นพวกร้านค้าที่อยู่บนตลาดที่เราเดินดูค่ะ แล้วก็จะมีต้นจากทั้งสองข้างทางที่พายเรือไปเลยค่ะ เริ่มเข้าสู่อุโมงค์ใบจากค่ะ
ตลาดน้ำประชารัฐ บางใบไม้นะคะ ลอดอุโมงค์ ต้นจากนะคะ
ผมก็ไม่เคยเห็นนะ เพราะว่าบ้านผมไม่มีต้นจากนะครับ มีแต่ต้นตาล ต้นมะพร้าว แต่ต้นมะพร้าวก็ไม่เยอะขนาดนี้นะครับ
ของเป็นเป็นเป็นเนื้อที่ของชาวบ้านด้วย ใช่ไหม อ๋อ ของวัดกับกำนันแต่ว่า เออเป็นหารายได้ของหมู่บ้านในในพื้นที่นี้
สวัสดีคร
ค่ะของชุมชัน
บสาวน้อย สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ มันร้อนเราก็จะใส่อีงอบนะคะ คนมาเที่ยวเยอะไหมคะป้า
อืมค่ะ สงกรานต์นะคะ
นี่นะคะ ป้าเป็นคนพายเรือ ป้าอายุเท่าไหร่ เท่าไหร่นะ
แปดแปดสิบหก อ๋อหกสิบหก
หกสิบหกค่ะ คุณป้าอายุหกสิบหก
อืมมันก็จะออกกำลังกายตลอดเลยนะคะ
อืม ลูกค้า
แข็งแรง
เอ่อ คนมาเที่ยวเยอะใช่ไหมช่วงเนี้ย
อ่า ไม่ค่ะพายเรือก็ถือว่าออกกำลังกายแล้ว
ช่วงนี้คนจะมาเที่ยวเยอะนะคะ
นะครับน่ากินน่าชิม แต่ก็ไปแอบชิมชิมแล้วครับลอดช่องกับสาคูที่มันทำมาจากต้นสาคู นะครับก็อร่อยดีที่บ้านไม่มีนะ นะที่หนองคายไม่มี
เป็นต้นจากทั้งหมดเลยเนาะ แล้วก็จากนี่ก็เอาไปทำลูกจากด้วยใช่ป่ะ แล้ว ที่ที่มันเป็นในอะไรนะ พัทลุงหรือเปล่าที่เป็นสาคูต้นนะคะ หรือที่นี่ พัทลุงใช่ป่ะ อ่า นี่ อันนี้ก็คือกลับแล้วใช่ไหมคะป้า อ๋อ ถ้าไปโน่นนี่คือเป็นของชาวบ้าน
อืม
ไปไม่ได้
ได้ไปได้
อ๋อ ไปได้
อ๋อมันเชื่อมกันใช่ไหมคะ อืม
อ๋อ มันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยเหรอคะ
เป็นคลองไร้สายไปได้ทั่ว
อ๋อ เป็นคลองแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ มีปลาไหมคะ
มี
สมัยก่อนเขาใช้เรือแต่มาสมัยนี้เขาใช้รถกัน
มันยกเลิกเวลาบ่ได้ เอาหมดมื้อวานเรากดคืนมันคือ
อ๋อค่ะ
อั่น เวลามันออกเลย
แล้วก็ ป้าจะพากลับแล้วนะคะ
พารถมาเที่ยวเองเหรอจ๊ะ
นุ่ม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 
อะไรนะคะ
เอารถมาเองเหรอ
เอารถมาเองค่ะ
ใช่ค่ะ ขับรถมาเองค่ะจากหนองคาย
จะกลับเมื่อไหร่จ๊ะ
น่าจะเป็นพรุ่งนี้ค่ะจะไปที่นครศรีต่อค่ะ
ป้าที่ที่เอ่อสุราษฎร์เนี่ย หอยหอยหอยอร่อยร้านไหนคะ ป้ายาหอยสดไหมคะ
จ้าหอยสด
หอยนางรมนะคะ
อ๋อจ้า
ใช่ไหม
จ้า
อืม
จะไปกินไปกินหรือยังอ่ะ
ยังไม่ไปค่ะ
ไม่ไม่เท่าไหร่
อืม นี่
เย็นจังเลยเนาะ เข้ามาตรงเนี้ยเป็นอุโมงค์เลย
เนี่ยเจลเจลนี่ถูกถูก
ก็ อยู่ท่ามกลางอุโมงค์
น้ำมันไม่ลึกเนาะ น้ำมันไม่ลึก
อุโมงค์ต้นจากนะครับในตลาดประชารัฐ
เออ น้ำมันลงเวลาแจวเรือมันก็จะโดนขี้ดินแต่ว่าก็พอไปได้ใช่ป่ะ
นะครับ จังหวัด สุราษฎร์ธานีนะครับ
ไปได้มันไม่แห้ง
ในตลาดมีของกินเยอะมากเลยครับมีขนมที่เรา
อืม
ของกินมีแต่น่ากินทั้งนั้นเลย
ไม่รู้จักเยอะแยะ นะครับแอบไปชิม
เธอถ่ายไปทำไมของกินไม่กลับหน้ากล้อง
สาคูที่ทำมาจากต้นสาคู นะครับน่ากินมากนะครับขนมเยอะนะครับ กินไม่ไหวนะครับเพราะเราจะ เอาทองไว้กินหอยสุราษฎร์นะครับอีกนิดนึงเราก็จะไปกินหอยสุราษฎร์กันเพราะว่ามัน มาสุราษฎร์ธานีต้องกินหอย
อ๋อไปกาฬสินธุ์เหรอคะไปเที่ยวที่ไหนบ้างคะกาฬสินธุ์
อ๋อ ป้าเคยไปเที่ยวกาฬสินธุ์
ตอนนี้ก็ เราก็ อยู่
อ๋อ
ในอุโมงค์ใบจากนะเห็นไหมครับเห็นไหมให้ดู
ท่าทอ ค่ะ
เราจะมีเพื่อนของเรานะครับสวนมานะครับเห็นไหมครับ
อ๋อค่ะ
ผ้าทอมือ
แต่ทางอุดรหนองคายยังไม่เคยไปใช่ไหมคะ
อืม นะครับ โปรโมทหน่อยครับที่นี่เป็น
<laughs> ไปเที่ยวนะคะ หนองคายก็ที่เที่ยวเยอะอยู่ค่ะ
สุราษฎร์ธานีครับ อุตส่าห์ขับรถมาจากหนองคายนะครับดันด้นมาตั้งแต่โน้นอีสานเหนือนะลงมาถึงสุราษฎร์ นะครับก็จะมากินหอย
หนองคายนี่จะติดชายแดน
แล้วก็มาดูตลาดนะครับ
ประเทศลาวค่ะ
นะครับ ก็น่าดูครับน่าดูมากๆเลย ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเที่ยวสุราษฎร์อย่าลืมแวะกันนะคะ ตลาดน้ำประชารัฐ บางใบไม้ค่ะ ประทับใจมาก